วันหนึ่งต่ายบุ้มกำลังเดินเล่นในป่ามหัศจรรย์ตามประสากระต่ายขี้สงสัยจู่ๆเขาก็สะดุดอะไรบางอย่างใต้ดินเอ๊ะอะไรแวววาวแบบนี้นะเมื่อเขาขุดออกมาก็พบว่ามันคือส้อมวิเศษที่เปล่งแสงทองอร่ามราวกับของเทพเจ้าต่ายบุ้มอยากรู้อยากลอง จึงเอาส้อมจิ้มก้อนหินข้างตัว แล้ว พิซซ่าก้อนเบ้อเริ่มต่ายบุ้มดีใจยิ่งกว่าได้หวย เขากระโดดโลดเต้นด้วยความหิวและตื่นเต้นสุดขีด นับจากนั้นต่ายบุ้มก็กลายเป็นกระต่ายสายจิ้ม เขาวิ่งไล่จิ้มทุกอย่างรอบตัว ต้นไม้กลายเป็นโคนไอติม ภูเขากลายเป็นเค้กวุ้น ฟินนนนโลกทั้งใบเริ่มกลายเป็นขนมหวานในพริบตา แต่ความหวานมากไปก็กลายเป็นฝันร้าย เมืองทั้งเมืองจมในช็อกโกแลต บ้านลอยไปกับคาราเมล นี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย ต่ายบุ้มลอยอยู่บนมาการอง น้ำตาคลอเบ้า ด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ต่ายบุ้มนั่งบนเค้กก้อนโต ยื่นส้อมวิเศษขึ้นฟ้า ขอโทษนะทุกคน เราไม่ควรเอาแต่ใจแบบนี้เลย เขาตัดสินใจคืนพลังวิเศษให้ดวงจันทร์เพื่อให้โลกกลับมาเหมือนเดิม แสงสีทองส่องทั่วผืนโลก ทุกสิ่งกลับคืนสู่ธรรมชาติ ดอกไม้บานสะพรั่ง ผู้คนเต้นรำด้วยความสุขในที่สุด ความเรียบง่ายก็กลับมาอีกครั้ง ต่ายบุ้มยิ้มกว้างที่สุดในชีวิต นับแต่นั้นมาต่ายบุ้มตั้งใจปลูกผักปลูกผลไม้ด้วยตัวเอง กินของที่ปลูกเอง อร่อยกว่าเยอะเลย เขาตั้งป้ายในสวนว่าสดจากใจ เพราะมันคือสิ่งที่เขาภูมิใจที่สุด ต่ายบุ้มยืนบนยอดเขาผ้าพันคอสะบัดพลิ้วในสายลมอ่อน เราไม่ต้องการของวิเศษเลย แค่ใจเราพอดี โลกทั้งใบก็น่าอยู่แล้ว